บอกคุณขอซิว่าแอบพวกมนี้ทำไมน้องับบข้าวแล้วฉันว่าใช้ได้ว่ะคำพูดเฉิมของผู้ชายทำหามานะทำเอาหญิงสาวห้ามแพ้ๆๆๆ้วแพ้แพ้ดอกผมไม่ต้องมาคงมต้องมาคืนเลยแล้วนางผู้หญิงนี่ก็เหมือนกันฮะจะแก้ตัวยังไง ไม่รู้หรือไงว่าไ้นะเดชเนี่ยไอ้ไฟมันก็เออไอ้ไฟมันกําลัง <c oughs> นาเดชด้วยเออเอาอะกูแล้วมาที่เนี่ยมาทำอะไรเออคือพูดมาสิทัวอะไรเกี่ยวกับอะไรพา โทษครับโทษครับโทษครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณคือคุณสวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณคือคุณอริสุวรวนบอกครับครับคเขาก็แค่พวกทำมาหากินที่ไม่มีที่อยู่ไม่ใช่พวกหิวเงิน ที่วันๆไม่ทําอะไรนอกจากมอมเมาขีดดูดพวกชาวบ้านมอมเมาขีดดูดพวกชาวบ้านมอมเมาขีดดูดพวกชาวบ้านพี่โดเลยพี่พี่โเลยว่าแล้วว่าแล้วหยุดได้แล้วฉันอุตส่าห์ให้เวลานายนอนไปเตียงกาคิดให้เลื่อมไปเลี้ยงสมองมันไม่เลื่อนนี่แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่านายไม่โกงนายอาจจะเขียนชื่อฉันแค่แผ่นเดียวแผ่นเดียวแผ่นเดียว มันเป็นความซวยเออความบังเอิญนะคะจี้เป็นเพื่อนบะเเรบ้าะเอ็งคิดว่าเองเป็นใครฮะถึงกล้ามารับลูกสาวข้านาไก่โห รับมารับมาหอดเกลียวโอ้โหเียวนี่หไอ่ะอนี่หลอกกูกูหูแทบแตกนี่หกหัวเหรออะนียค่ะเียค่ะเนี่ยคะเนี่ยะนียวะยคะเียคะเนี่ยค่ะเี่ยค่ะเีค่ะเลี่ยคนีค่ะเอาเยค่ะ แรงมากพี่กินไม่ได้โอ้โหต้าไปแล้ พ่อฉันไปอยู่าหน้าด้านหน้าตาชาติกุลก็ดีมือเท้าแข็งขาเขาไม่ได้กดไม่ได้ด้วนแต่ทำทั่วแต่ทำทั่วแต่ทำทั่วทำัวทั่วไปเที่ยวจริงอะนนะไปไหมไปไหมมีค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งเลยดีกว่าค่ะ ราะว่ามันมีเร็วเร็ววเรวหลุดออกมันจากโทรศัพท์ได้ยังไงโอ้โหมิวต่อจะบ้าเลยเขาเดินมาก็มาเกี้ยงอยู่ในนี้เออคุณพี่ใหม่คุณคุณชื่ออะไรเนี่ะก็แปลงที่เตี่ยของของหนูจี๊ดมาขอซื้อคุณนายครับแต่คุณนายไม่ยอมขายคุณนายเอาเอาหนูจกับ

อยางไม่ถูกกินแอปเปิลก่อนนะฉันปอกไว้ให้นายอ่ะนี่ระเด็นเข้าไถ้าคุณแต่ต้องลูกชายฉันไม่แต่เพียงปลายเล็บ ฉันยิงคุณแน่คุณเป็นคนสอนฉันยิงปืนคุณรู้ดีว่าแค่เนี้ยฉันยิงไม่พลาดหรอกเย้ยไอ้สองตัว <elles> นี้แหละไอ้สองตัวนี้เลยเย้ สองตัวครับมาแจวมาไอ้ยตดไอ้ยตดเฉยครับคุยดับดับพักเอกอะไรวะผมตดไปแล้วรอบนึงอันนี้มันก็เป็นรอบของน้องมันไม่ถามเฮ้ยผมแบ่งกันอ่ะอย่าไปโทษน้องมันผมมันเลิกน